ไคเชนวินนะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา 10 ถึง 11 โมงนะท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ ก็มากันที่ 4,990 นะครับ รับชมฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม มาคือโดยปกติแล้วนะครับ ก็จะ bet กันอยู่ที่ 10 รอบหมุนนะ วันนี้ขอ bet ที่ 30 เลยแล้วกันนะ มาบ่าย 3 bet 30 30 รอบหมุน ลองดูสิว่าจะมีอะไรดีๆไหม โอ้เขาให้ครับ คือถ้า bet อยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันไม่มีตัวคูณนะครับ คือจะมีตัวคูณได้ต้องเข้า free spin นะ แต่ bet แล้วแตก เฮ้ย เหมือนโชอาจะเคยนะ จริงก็อยากเข้ามา bet นะเนี่ย เดี๋ยวลอง bet กันดูก่อนนะท่านผู้ชม ถ้ามัน work ก็ ยังไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้ามันทำให้โมโหแล้วก็ อย่าไปรอนะ <laughs> มันซื้อ free spin ได้นะครับเกมนี้แปะ PG นะครับ แปะนอน เป็นเกมที่ผมชอบโดยการเป็นการส่วนตัวนะเกมนี้ ไคเชนวิน เป็นเกมที่ถ้าผ่านวงล้อไปได้แล้วถ้าเกิดมันแตกนะครับ แตกโหดเหมือนกันนะครับเกมนี้ เกมที่สามารถแตก ได้หลายเท่านะครับของทุน เอาประทัดงามๆ แต่ด่านสำคัญคือวงล้อมหาภัยนะ <laughs> ผ่านได้หรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีสูตรอยู่ในใจแล้วครับ สูตรวงล้อนะท่านผู้ชม สูตรใหม่ หรือไม่รู้จะใช้อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้เขาให้ เอ้า scatter ครับอีก2ตัว ต้อง4ตัวนะครับ ถึงจะได้เข้า free spin อีก6รอบหมุน โอ้ครับ แจ็คงามๆ เจแถว3ไม่มา เฮ้ย โอ้โห3ตัว ขาดอยู่ตัวเดียว ขออีกนิดนึงแล้วกันนะ ติดเทอร์โบครับ มากดเอง เดี๋ยวจะเจออะไรดีๆครับ นั่นไงครับ แจ็คยังได้เว้ย มาแล้ว2ตัว อีก2ตัวครับ มาพร้อมกันเลย อีกตัวเดียวครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแน่นอน ยังไงก็มานะ น่าจะมาข้างบน โอ้โห ไม่มาเว้ย เอา ยังมีโอกาสท่านผู้ชม มาเถอะ ไม่ก็อ่างเปาแถวแรกก่อน โอ้โห อ่างเปาไม่มาเว้ย ถ้าเกิดอ่างเปาแถวแรกมาน่าจะเรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอกาสเราจะมีอีกเยอะเลย อะไรวะ นึกว่าจะให้นะครับ3ตัวอีกแล้ว เอาช็อตนี้โอ้โหอาแปะ มันไม่มีตัวคูณนะท่านผู้ชมเสียดายครับโอ้โหนี่แหละ แปะง่วงนะแปะ PG ถ้าเกิดมันนอนกอดวายมาแล้วมีคูณ20รออยู่ข้างล่างแล้วก็รู้เรื่องนะ โอ้โหช็อตนี้ครับ222ครับ เอาไปอีก216เอาอ่างเปางามๆปลาแถวแรกมาแล้วครับ75เอา อาจจะได้เว้ยอาจจะได้เว้ยไม่แน่เว้ยอีก2ตัวแค่นั้นโอ้โหไหลยาวจัด จบที่55ครับเฮ้ยไม่ใช่55 555ดูดิ โอ้โหเลิกงามยามดีจัดเลยดีกว่ามา ไม้ 2,500 นี่แหละท่านผู้ชม น่าจะผ่านนะสูตรนี้นะ ไปครับคือสูตร3-2นะท่านผู้ชม บน3ล่าง2ครับมาดูซิว่าจะผ่านไหมนะ เอาเรื่องเว้ย เอาขอบคุณเลยล่ะ ลงคาถาก่อนนะโอมพุทธายะครับขำสหัมดิดะ ไป โคเขาให้ครับ ไป เฮ้ยไม่นะไม่นะโอ้โห ขอบคุณเลยล่ะ ก็มีคนคอมเมนต์มานะท่านผู้ชม บอกว่าเกาหลีอะไรวะขอบคุณเลยล่ะ ก็บอกไปแล้วนะท่านผู้ชมเป็นคนเกาหลีนะครับแต่เกิดวันที่รับสูงนะท่านผู้ชม โอ้โหคำสามดีนะ อันนี้เกาหลีจริง แต่ไม่ มันไม่ใช่โชอาครับอันนั้นอะถ้าโชอาต้องขอบคุณเลยล่ะครับอยู่เกาหลีก็ใช้คำนี้แหละครับนะ อยู่เมืองไทยก็ใช้คำนี้แหละครับ โชเขาให้เอา สูตร3-2ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ ผมว่าลุยเถอะนะ ไป ไม่เอาต่อครับเดี๋ยวจะผิดสูตรนะท่านผู้ชมสูตร3-2ครับเน้นรอบหมุนไม่เน้นตัวคูณครับ โชว์ครับสิงโตครับ1,600ครับโอ้โหโชว์แรกครับขอบคุณเลยล่ะ เอา โอ้โห มีโอกาสยิ้มนะท่านผู้ชมเหลืออีกตั้ง19รอบหมุน เอา พอบอกจะยิ้มก็เว้าเฉยเลย แจ็ค80ยังตามอยู่นะครับไม้ 2,500 นะท่านผู้ชมอ่างเปา320ครับ แค่3ถุงนะอ่างเปา320เอาประทัดอีก200โอ้โห เอแถวแรก น่าเสียดายนั่นไงครับ640ครับอ่างเปามารัวๆแจ็คงามๆครับ วายมาแบบนี้เครออยู่แล้วครับ ประทัดอีกครับโอ้โห1,440ครับวายแบบนี้คิวครับเต็มกระดานไปครับ2,400โอ้โหเอาเรื่องครับ ขอบคุณเลยล่ะ เอ้า บ่าย3ก็เอาเรื่องครับ สูตรใหม่นะท่านผู้ชมสูตร3-2ครับ คลองใจสาวครับโอ้โหพี่แปะนอนเลยครับ super mega win ครับ เหลืออีก13รอบหมุน โอ้โหใจเย็น ตีฉิ่งตีฉาบกันก่อนไหมโชว์เข้าให้ เอ้าประทัดอีกแล้วครับ ประทัด มาดูเว้ยประทัดวันเนี้ยเอรออยู่แล้วครับ4แถวครับรวมกับฉาบนั่นไงครับโดนจนได้ครับตีฉิ่งตีฉาบไปครับ10งามๆอีก960แจ็คสวยๆครับ โอ้โหขอบคุณเลยล่ะ คือบวกเท่าตัวกว่าแล้วนะท่านผู้ชมแล้วยังเหลืออีกครึ่งทางกว่าๆนะ สุดจริงพี่แปะไคเชนวิน เนี่ยอย่างที่บอกเลยครับผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะสำหรับเกมเนี้ย480ครับคือเจอกันบ่อยมากครับ อ่างเปาอีก320โอ้โห ตัว Q ตัว A นิดเดียว คือรายจ่ายก็3แถวแรกนะท่านผู้ชมมีก่อนนะ3แถวแรกเนี่ยครับต้องมีแบบนี้ครับแล้วแถว4แถว5แถว6ก็เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเรื่อยๆครับ ขอแค่3แถวแรกก่อนละกันครับ K แถวแรกครับ A แถว3ก็ไม่ได้นะ จริงกราฟพอใช้ได้นะครับเมื่อกี้สวยอยู่เหมือนกันนะ โทไหมโอ้โหเป็ดแล้วไม่เข้าครับต้องซื้อเองครับ โอ้โหว่าวช่วงท้าย ว่าวเยอะไปนิดหนึ่งครับรอบหมุนสุดท้าย แล้วก็ยังว่าวนะ ครับ 2,500 ครับ หมื่นกว่าเลยท่านผู้ชม ก็บวกมาเกือบหมื่นนะท่านผู้ชม ก็สมควรแล้วนะ ไม่ใช่สมควรอะไรครับสมควรในการแยกย้ายนะครับ ดูซิมันจะยังให้เข้าไหม เอาเบ็ดน้อยๆเนี่ยนะ ขออีกสัก หน่อยสักนิด A ครับโอ้โหไม่มีตัวคูณนะผู้ชมเต็มกระดานนะ เสียดาย ถ้าเกิดเจอช็อตแบบนี้ ใน free spin แล้วรู้เรื่องเลยนะ เอาเกือบจะเท่าตัวแล้วเว้ย เกือบจะเท่าตัวแล้วเว้ย อีกนิดเดียวท่านผู้ชมโอ้โห 7.5 เอา ประทัด วายมาแบบนี้ครับ โอ้โหไม่ได้นะ ถ้าเป็นสิงโตเป็นทิวอย่างเงี้ยโอ้โหเราจะได้นะครับอันนี้ไม่ได้นะครับ ไปต่อหรือพอแค่นี้ครับ scatter ก็หายากเหลือเกิน อ่ะพอเถอะครับท่านผู้ชมบวกเกือบหมื่นนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยแล้วกันนะผมโชว์อาร์สล็อตนะครับแยกย้ายครับขอบคุณเลยล่ะ